สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi คลิปนี้เป็น Content ใหม่ของช่องเราก็คือรีวิว meta การ์ดโปเกมอนทุกต้นเดือน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย การมาอย่างยิ่งใหญ่ของชุด Mega Brave Mega Symphonia ตั้งแต่ชุดสายใยแห่งโชคชะตาเป็นต้นมา ชุดที่มีโซลัวปิปี้ อี เอ็กซ์ นะครับ meta ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเท่าไหร่ มีเพียงแค่การ์ดเสริม deck เดิมๆให้เก่งขึ้น deck จากชุดใหม่ๆ ไม่สามารถแทรกตัวขึ้นมาเป็น meta tier S ได้ ชุด Mega Brave Symphonia น่าจะมาเขย่า meta เดิมๆ ด้วยการ์ดที่มีความสามารถเก่งและโกงในร่าง Mega แต่หากโปเกมอน Mega เหล่านี้หมดสภาพเพื่อนๆจะเสียถึงสาม prize ด้วยกัน ร่าง Mega ที่ดูโดดเด่นได้แก่เซอร์ไนท์ และฟูชิกิบานะ ซึ่ง meta ตอนนี้เต็มไปด้วยโปเกมอนธาตุมืด ไม่ว่าจะเป็นโอลองกะ ดอนมืด โซรัว อาจจะทำให้เซอร์ไนท์ Mega เล่นลำบากหน่อยเพราะแพ้ทาง ส่วนฟูชิกิบานะที่แพ้ธาตุไฟ ตอนนี้มีแค่ deck ของบาคุฟุนที่เป็นธาตุไฟในตอนนี้นะครับ จากที่กล่าวมาคาดว่า deck ยอดฮิตจะเป็นเซอร์ไนท์ฟ้าคะนองคลั่ง และชาร์ปโก เพราะสอง deck หลังจัดอยู่ในพวกตีแรงบ้านช่องพัง สามารถน็อกพวกเลือดเยอะๆได้ในครั้งเดียว ส่วน deck ออลองกะอาจฆ่าพวก Mega ได้จากการใช้ดิสดีโวลูชันซึ่งไม่รู้ว่าจะ work ไหม deck โดราเพาและดอนมืดก็คาดเดาได้ยากว่าจะยังเก่งอยู่ไหมเมื่อชุดใหม่นี้เข้ามานะครับที่พูดไปเนี่ยเป็นเรื่องของอนาคต เรามาดูปัจจุบันกันก่อน อันนี้เป็นตารางจัด tier list ของเว็บโปเกกับบุ๊กชอบ deck ไหนก็จิ้มเลือกได้เลยครับ ผมจะค่อยๆพูดไปทีละ deck นะ มาเริ่มกันที่ Tier S ก่อนโดราเพา อี เอ็กซ์ เป็น deck ที่เก่งกลางเกมเป็นต้นไป มีความเสถียรมากจากโดรอนจิ ไม่กลัวนันจโมตอนท้ายเกม การตีและหยอดเม็ด damage ที่ทำให้ไม่น็อกคู่ต่อสู้ทันที ทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถใช้ความสามารถของคิจิคิกิสึหรือนกจั่วได้ แล้วค่อยจัดการทีเดียวโดยเก็บ สามถึงสี่ prize ใน turn ถัดไป ถือว่าเป็นท่ามาตรฐานของ deck นี้ list ที่นิยมมี สองเวอร์ชั่นก็คือแบบที่ใส่โยนัวกับไม่ใส่โยนัว ซึ่งไม่มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญในสถิติผลการแข่ง ก็คือเพื่อนๆชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นไปได้เลย หรือบาง list ก็ splash ใส่ดอนมืดเข้าไปด้วย อย่างไรก็ตามหากเซอร์ไนท์ซึ่งได้ฉายาว่าเป็นนักฆ่ามังกรเป็นที่นิยม หรือมี deck อื่นๆที่ใส่ปิปปี้ อี เอ็กซ์ ได้เยอะขึ้น โดลเพาก็จะถูกข่มและเล่นลำบากขึ้นครับชาร์ปโก อี เอ็กซ์ การมาของเกโนเซก อี เอ็กซ์ ทำให้ชาร์ปโกเสถียรขึ้น แม้ว่าเงื่อนไขการโจมตีจะต้องทิ้งการ์ดพลังงานบนมือแบบโคตรเยอะ แต่ชาร์ปโกก็จั่วเยอะเช่นกัน และเราสามารถใช้การ์ด support คำสั่งของบอสหรือฟูทูได้อย่างยืดหยุ่นกว่า deck อื่นๆ ชาร์ปโกนั้นต่อกรกับโดราเพาและฟ้าคะนองคลั่งได้ดี แต่ค่อนข้างลำบากเมื่อเจอกับ deck prize เดียว เช่นเซอร์ไนท์หรือบาคูฟุน อย่างไรก็ตามชาร์ปโกค่อนข้างได้รับความนิยม ตัว deck มีความตรงไปตรงมา จั่วได้เยอะ แล้วก็ไม่กลัวนันจาโมครับ ฟ้าคะนองคลั่ง อี เอ็กซ์ deck ซิ่งประจำ meta ถ้าเล่นหลังแล้วมือดีๆ สามารถตีน็อกโปเกมอนเลือดตั้งแต่ เจ็ดสิบ ถึง สาม ร้อยห้าสิบ ได้ไม่ยาก หากสามารถรักษา tempo หรือจังหวะในการเล่นและมือไม่ brick ซะก่อน เราจะชนะก่อนที่ฝั่งตรงข้ามจะตั้งตัวได้ หรือหากตีแลก prize กัน ด้วยความที่เราเปิดก่อนได้เปรียบก็จะเก็บหก prize ได้ก่อนครับ list ที่นิยมเนี่ยมีอยู่สองเวอร์ชั่นก็คือแบบที่ใส่นกฮูกกับไม่ใส่นกฮูก ยังไม่มีการสรุปว่าเวอร์ชั่นไหนดีกว่า แต่ล่าสุดแชมป์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเล่นแบบไม่ใส่นกฮูกนะครับ เพราะกฎการแข่งที่หากหมดเวลาเนี่ยจะมีการนับ prize ว่าคนไหน prize นำคนนั้นก็จะชนะ หรือที่เรียกว่า sudden death เองทำให้เวอร์ชั่นแบบไม่ใส่นกฮูกเนี่ยมีความรวดเร็วและรุนแรงมากกว่า โอลงกะ อี เอ็กซ์ deck meta น้องใหม่ เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้น สู้ได้ทุก deck แต่ก็เล่นค่อนข้างยากการเลือกโจมตีของโอลงกะ การโยน damage จากลิง และคำนวณเม็ด damage จากยูกิเมโนโกะมีผลต่อการแพ้ชนะ ซึ่งอาศัยประสบการณ์และสัญชาตญาณในการเล่นสูง ตัว deck เนี่ยไม่มีโปเกมอนที่มีความสามารถจั่วดีๆเลย ดังนั้นถ้าโดนนันจาโมช่วงท้ายเกมเนี่ยอาจจะ brick ได้ง่ายกว่า deck อื่นๆอ่ะถัดไปก็เป็น deck ที่เป็น tier A กันบ้างนะครับ deck แรกครับด้อนมืด อี เอ็กซ์ เมื่อโดลเพาได้รับความนิยม ด้อนมืดก็จะถูกข่มเพราะด้อนมืดเนี่ยจะยิ่งตีแรงเมื่อฝ่ายตรงข้ามหยิบ prize แต่โดลเพาเนี่ยมันไม่ยอม take prize นะครับแต่ฝาก damage ไว้แทน ด้อนมืดสามารถโดนโอกระปองพืชตีน็อกได้ในทีเดียว และการมาของโกดักที่ปิดเอฟเฟกของโยนัว ข่าวดีก็คือคนเริ่มใช้ซูโบมิลดลง เหตุผลเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผู้เล่นด้อนมืดต้องพิจารณาหากจะเอา deck นี้ไปแข่ง โดยรวมด้อนมืดนั้นไม่ได้แพ้ deck อื่นๆอย่างรุนแรงมาก หากเราปั้นด้อนมืดและพีเจียได้ทั้งคู่ บอร์ดของเราก็จะแข็งแกร่งมากเช่นกันเซอร์ไนท์ อี เอ็กซ์ ท่ามกลาง meta โปเกมอนธาตุมืด โอลองกะ และดอนมืด ทำให้ความนิยมของเซอร์ไนท์ลดลง pro player หลายคนเลือกเซอร์ไนท์ลงแข่งเพราะมีความเสถียร ยืดหยุ่นสูง และสวนกลับได้ดี นอกจากนี้เริ่มมีการใส่บูรุนเจล อี เอ็กซ์ ไว้ล็อก item และอุปกรณ์เข้าไปด้วย และการมาของเซอร์ไนท์เมกาก็อาจจะทำให้เซอร์ไนท์นั้นมีความแข็งแกร่ง และมีความหลากหลายมากขึ้นด้วยครับ
ก๊อกก๊อกหาซื้อการ์ดโปเกมอน แต่ไม่อยากโพสต์ตั้งรับเอง หาคนขายในกลุ่มไม่เจอ ซื้อน้อยไม่คุ้มค่าส่ง กลัวถูกโกง นี่เลย ร้านโปเกสต็อป ที ซี จี ทำด้วยใจรักในการเปิดซอง พ่อค้าเปิดเองเจ็บเอง หาคนมาช่วยค่ามาม่าและค่าอาหารแมว การ์ดทุกใบเก็บในกล่องอย่างดี ทนุถนอมดุจลูกรัก ไม่ว่าจะเป็น common uncom ใบฟอยล์ใส่ซองทุกใบ ใบแพงๆ ใส่ topper ทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีโค้ดลดจาก Shopee บวกส่งฟรี แบบนี้จะไม่แวะเข้ามาดูได้ไง สะดวกปลอดภัยได้การ์ดครบจบที่โปเกสต็อป ที ซี จี
บาคุฟุน deck prize เดียวใน meta นี้ตีได้แรงตามการ์ด support ฮิบิกิที่อยู่ในหลุม ตีแรงได้สูงสุดถึง สองร้อยแปดสิบ damage นี่ยังไม่รวมกับกำไลที่ตี อี เอ็กซ์ แรงขึ้นได้อีกบวก สามสิบ เป็น สามร้อยสิบ damage เล่นคู่กับ Stadium Gravity Mountain ที่จะลด เอช พี โปเกมอนร่าง สอง อีก สามสิบ หน่วย หากเงื่อนไขครบบาคุฟุนจะสามารถน็อกโปเกมอนร่าง สอง ใน meta ได้ทุกตัว ถ้ายังแรงไม่สะใจ บางเวอร์ชั่นใส่วิกทินี่เพิ่ม damage โปเกมอนไฟบวกได้อีก สิบ ต่อตัวด้วย ร่างหนึ่งของบาคุฟุนก็เก่งนะครับ ช่วยให้ deck เสถียรประมาณหนึ่ง อย่างไรก็ตามบาคุฟุนเป็นโปเกมอนร่าง สอง ทำให้ speed ของ deck ลดลง ก็คือไม่ได้เป็น deck ซิ่ง แต่เน้นตีแลก prize แล้วเราได้เปรียบ เขาตีเราตายได้หนึ่ง prize แต่เราเน้นเลือกตีโปเกมอน อี เอ็กซ์ เพื่อเก็บสอง prize ครับต่อมาเป็น deck tier B กันบ้างนะครับ Bidiulus อี เอ็กซ์ Bidiulus ก็ได้ประโยชน์จาก Genesect อี เอ็กซ์ แต่ไม่เท่ากับชาร์ปโก ถ้าโจมตีของ Bidiulus นั้นจำกัดที่ สองร้อยยี่สิบ ต้องอาศัยลิงมาชิมาชิระและระเบิดของแก๊งล็อกเก็ตเป็น damage เสริม ข้อดีก็คือเป็นโปเกมอนร่างหนึ่งที่เลือดเยอะถึง สามร้อย และไม่แพ้ธาตุไฟหากตัวมันได้ออกท่าโจมตีก่อน ข้อเสียก็คือการโจมตีค่อนข้างทื่อๆ แต่ก็ไม่แรงเท่าฟ้าคะนองข้างหรือจั่วเก่งเท่ากับชาร์ปโก อย่าลืมว่าเรามี G-Lance ที่จะช่วยให้เราเนี่ยใช้ท่าโจมตีของร่างพื้นฐานได้ ซึ่งดิวแลนดอนมีท่าที่ตีแรงโดยนับจาก damage ที่อยู่ในตัวมันบวกอีก แปดสิบ หากบีดิวลัสของเราบาดเจ็บการใช้ท่านี้อาจแรงกว่าท่าตีปกติ สองร้อยยี่สิบ และการใช้ฟูทูยกบีดิวลัสที่บาดเจ็บก็จะช่วยชะลอการเก็บ prize ของฝั่งตรงข้ามได้เช่นกันบาซูรุบุลเลตวิธีเปิดเกมค่อนข้างตรงไปตรงมาใช้บาชูรุตีเพื่อหาจี้สายฟ้าและจี้พืชอย่างละสองใบใน deck มาแปะไว้ที่แขนเหล็กและพิกาชู อี เอ็กซ์ แขนเหล็กเนี่ยเอาไว้ตีพวกตัวเล็กส่วนพิกาชูไว้ตบพวกตัวใหญ่มีปิปปี้ไว้ตีเผ่ามังกรบาชูรุพัฒนาร่างเป็นธาตุพืชสามารถตีน็อกโอลองกะและดอนมืดได้ฟังดูเข้าท่าและใช้ได้จริงแต่ความนิยมของ deck นี้เริ่มลดลงเพราะถูกแก้ทางได้ง่ายและพลิกกลับมายากท่ามกลาง meta ฟ้าคะนองคลั่งแขนเหล็กหรือพิกาชูของเราอาจจะถูกลากมาตีน็อกไปก่อนแต่ถ้าฝั่งตรงข้ามทำไม่ได้เราก็จะมีทั้งแขนเหล็กตีกดดันและพิกาชูที่รอขึ้นมาน็อกตัวเก่งๆของเขาได้ครับ Booster X deck นอกกระแสอีก deck สำหรับคนรัก อี วี ใช้ Booster ตีเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ และติด สอง จี้ให้โปเกมอนฝ่ายเราหนึ่งตัวมีนิมเฟียไว้ตีไล่ตัวเก่งๆกลับเข้ากองโดนกับตัวเองสักทีจะรู้ซึ้งมีโอกระปองน้ำไว้ตี bench ฝั่งตรงข้ามด้วยหากเขาไม่ได้ใส่เซมินนี่มันเทลัสตันบ็อกที่ใส่อีวีชัดๆอย่างไรก็ตามต้องบริหารจี้พลังงานดีๆและอ่านเกมว่าโปเกมอนตัวไหนที่เราปั้นมาสู้แล้วจะได้เปรียบฝั่งตรงข้ามมากที่สุดครับโซโลอาร์ค อี เอ็กซ์ ของ N deck จากชุดสายใยแห่งโชคชะตาส่งเข้าประกวดจุดเด่นคือเลือดเยอะถึง สอง ร้อยแปดสิบ มีท่าโจมตีหลากหลายขึ้นกับโปเกมอนของ N ในสนามของเรา ไฮไลท์คือท่าตีหน้า เก้าสิบ ตี bench อีก เก้าสิบ และท่าตีเป้าเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ damage ข้อเสียคือมันตีเดี่ยวไม่แรง หาก meta ไม่ค่อยใส่เชมินกันโซโลอาร์คก็น่าเอากลับมาเล่นอยู่ครับเซครอม อี เอ็กซ์ บวกชิบุรุ deck ไฟฟ้าสุดซิ่งกลับมาแล้วหรือเปล่านะ สไตล์เดิมชิบุรุก็คือเจ้าแกะเมรีฟนั่นแหละ ส่วนเซครอมเนี่ยตีแรงมากครับในช่วงท้ายเกม damage สูงสุดได้ถึง สามร้อยแปดสิบ สิ่งที่ยังขาดไปก็คือตัวตีไฟฟ้าที่ใช้แค่สองจี้แบบไลโควี เพราะจุดอ่อนของ deck นี้คือปืน Electric Generator เนี่ยมันด้านนะครับ และไม่มี double Turbo จี้ไว้สำหรับแปะให้แขนเหล็กอะเนาะทำให้ speed ในช่วงแรกเนี่ยมันยังไม่เสถียรเท่าที่ควร เรียกได้ว่าไม่ซิ่งก็ซีของจริงเลยสำหรับ deck นี้ครับกาเบรียส อี เอ็กซ์ ของชิโรนะ deck ธาตุต่อสู้ส่งเข้าประกวดจากชุดการผงาดของผู้ไร้พ่าย หรือชุดของแก๊งล็อกเก็ตนั่นแหละกาเบรียส อี เอ็กซ์ ที่แปะเฟืองจะมีเลือดสูงสุดถึง สี่ร้อย ได้ buff เพิ่มโจมตีจากโรสเลสบวก สามสิบ damage ต่อตัว ท่าแรกเนี่ยใช้ตีมอนตัวเล็ก ส่วนท่าที่สองใช้ตีมอนตัวใหญ่เลือดเยอะ สามารถตีแรงได้สูงสุดถึง สองร้อยหกสิบ บวก สามสิบ สามสิบ ก็คือ สามร้อยยี่สิบ damage ในกรณีที่มีโรสเลสสองตัวนะครับ และมีมาชิมาชิระมาโยน damage เสริมได้อีก ข้อเสียก็คือบอร์ดจะต้อง full ถึงจะเก่ง ท่าสองเนี่ยตีเสร็จต้องทิ้งจี้ทั้งหมดทำให้ตีต่อเนื่องลำบาก ตัว deck เนี่ยไม่มีการ์ดจั่วดีๆ มีโอกาสมือ brick สูงเหมือนกันครับอ่ะมาดู tier C กันบ้างนะครับ บาซาโมบวกเกโคกะ อี เอ็กซ์ เกโคกะขวัญใจโปเกมอนเทรนเนอร์ยังไงต้องมี deck ให้เขา บาซาโมเนี่ยจะช่วยแปะจี้ให้เกโคกะตีศาสตร์หนึ่งร้อยยี่สิบ สองเป้าได้ง่ายขึ้น หรือบาง list ก็จะไปเล่นกับโซลัวของ N ก็ได้ บาซาโมเองก็เป็นตัวตีได้เช่นกัน เนื่องจากว่ามันเป็นธาตุไฟชนะทั้งเหล็กและพืช ซึ่งเจอได้เยอะใน meta ตอนนี้ครับคามิชูบวกบาจินคีลำวงงานเทศกาล deck ตัวเล็กหนึ่งไพรนอกกระแสมีลิงบาจินคีที่หาการ์ดอะไรก็ได้ขึ้นมือ คามิชูธาตุพืชตีเบิ้ลเมื่อมี stadium สถานที่จัดเทศกาล ท่าตีปกติคือ หนึ่งร้อยคูณสอง แบบพิเศษคือใส่ผ้าคาดหัวสู้ตายบวกไปอีก สิบ damage หรือไม่ก็กำไลบวก สามสิบ damage กลายเป็นตัวเล็กที่ตีได้ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยหกสิบ damage ข้อพิเศษของท่าโจมตี deck นี้ก็คือ ถ้าเราน็อกฝั่งตรงข้ามได้ในการโจมตีแรก ฝั่งตรงข้ามจะต้องเลือกโปเกมอนที่ bench มารับการโจมตีครั้งที่สองของคามิชูด้วยครับ มาที่ deck สุดท้ายแล้วนะครับมิโลคาลอส อี เอ็กซ์ หากคุณอยากเห็นคู่ต่อสู้ทุกทรมานเพราะตีคุณไม่ได้ แนะนำ deck นี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมิโลคาลอส อี เอ็กซ์ โอกระปองฐานลาก เจ้ายีราฟ ปูไทย ทุกตัวล้วนป้องกันการโจมตีแบบเฉพาะทาง เพียงคุณเลือกให้ถูกตัวก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามคิ้วขมวดได้ไม่ยาก ข้อเสียคือ deck meta ส่วนมากเนี่ยมักจะมีทั้งโปเกมอน อี เอ็กซ์ และโปเกมอนธรรมดาร่างหนึ่งที่สามารถตีได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ meta ประจำเดือนสิงหาคมก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจนะ อาจจะมี deck ที่เพื่อนๆกำลังเล่นอยู่ด้วยก็ได้เนาะอ่ะก่อนจากลากันไปครับขอฝากร้านโปเกสต็อป ที ซี จี ครับร้านการ์ดใน Shopee ของ Nonnoi เองครับ สามารถเข้าไปเลือกดูการ์ดได้นะ ข้อดีก็คือส่งฟรีมีโค้ดลดได้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรืองานภาคการแข่งครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ